ราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเด็กหญิงปีรดาทองคำเสนซึ่งได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถยนต์เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีแล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยหม่อมเจ้าจุฑาวัฒน์มหิดลหม่อมเจ้าวัชเรศรมหิดลหม่อมสุจารินีมหิดลณอยุธยาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและเจ้าหญิงเซบิลี่ยาบิลี่แห่งราชอาณาจักรสวาซิแลนด์ยังห้องประชุมโรงเรียนมัธยมวัชเรศรทรงเยี่ยมนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นพร้อมด้วยญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่เฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและหม่อมสุจารินีมหิดลณอยุธยาทรงห่วงใยและติดตามอาการของผู้ประสบอุบัติเหตุโดยตลอดโดยมีพระราชดำริให้โรงเรียนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยทางด้านการเดินทางให้แก่คณะครูอาจารย์และนักเรียนให้รัดกุมมากยิ่งขึ้นพร้อมกับจัดสรรรถยนต์ให้กับโรงเรียนมัธยมวัชเรศรและโรงเรียนมัธยมศึกษาในพระราชูปถัมภ์สำหรับใช้ในการส่งนักเรียนที่อยู่ไกลและใช้ในกิจการต่างๆโอกาสนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานกระแสพระราชดำรัสเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ที่มาเฝ้ารับเสด็จด้วย
มีความเป็นห่วง นักเรียน และโรงเรียนเป็นอย่างมากจึงได้ ขอให้มาเยี่ยม ที่นี่ และในโอกาสนี้ ท่านชายวัชเรศรอยากจะพูดกับพวกเราทุกคน ในโอกาสนี้
ในตอนแรกที่ข้าพเจ้าได้รับข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุรถยนต์ ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้ ข้าพเจ้าก็ตอนนั้นรู้สึกตกใจและเสียใจเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะตอนที่ได้ยินว่ามีคนเสียชีวิตถึง สิบสาม คน สมเด็จพระบรมศาสดา ท่าน ทรงรับ โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนในพระราชธรรมแล้วก็ก็เลยทุกคนที่ณที่นี้ในโรงเรียนนี้ก็เลยเหมือนกับ เป็นลูกของท่าน ก็เหมือนกับเป็นพี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อ มีพี่น้องเป็น ได้รับบาดเจ็บหรือว่ามีความทุกข์ข้าพเจ้าก็รู้สึก เสียใจเป็นอย่างยิ่งและเสียใจไม่แพ้กับ ญาติพี่น้องของผู้เจ็บป่วยและผู้ที่เสียชีวิตไป ขอข้าพเจ้าขอให้เด็กนักเรียนที่ สบายดีได้ช่วยกันให้ส่งกำลังใจให้เด็กนักเรียนที่กำลังรักษาตัวและผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลด้วย
และจากนั้นทรงเยี่ยมและมีพระราชปฏิสันถารแก่นักเรียนที่หายจากอาการบาดเจ็บผู้ปกครองและญาติผู้ป่วยพร้อมกับทรงเยี่ยมราษฎรอย่างทั่วถึง